หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรสอนเรื่อง สมาธิกับฌาน หนึ่งในหัวใจของแนวทางสมาธิภาวนาเพื่อสร้างพลังจิตและปัญญา ที่หลวงพ่อได้อบรมและสอนสืบต่อจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คำสอนนี้จะทำให้เข้าใจว่าสมาธิและฌานเป็นขั้นตอนที่สัมพันธ์กันอย่างไรในการพัฒนาจิตให้มีกำลังจนถึงความหลุดพ้น คำสอนเรื่องสมาธิกับฌานโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร สมาธิเป็นทางไปสู่ฌาน ฌานเป็นผลของสมาธิที่มั่นคง ผู้ใดมีสมาธิจริง ฌานก็อยู่ใกล้แค่ใจเดียวเท่านั้น ความหมายของสมาธิและฌาน สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต จิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก มีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน หลวงพ่อสอนว่า สมาธิไม่ใช่การหลับตาเฉยๆ แต่คือการรวมพลังจิตให้สงบแน่วแน่ ฌาน คือภาวะของจิตที่ตั้งมั่น แน่วแน่จนเข้าถึงความสงบลึก เมื่อสมาธิมีกำลังมากขึ้น จะเกิดฌาน ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตไม่หวั่นไหวเลย ความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับฌาน หลวงพ่ออธิบายว่า สมาธิเปรียบเหมือนการสร้างฐานรากของอาคาร ส่วนฌานคืออาคารที่ตั้งอยู่บนฐานนั้น ถ้าฐานมั่นอาคารย่อมมั่น กล่าวคือ สมาธิคือการฝึกจิตให้รวม ฌานคือผลของจิตที่รวมแล้วแน่วแน่ไม่สั่นคลอน ขั้นตอนของสมาธิสู่ฌานตามคำสอนของหลวงพ่อ ขั้นที่หนึ่ง ขณิกะสมาธิ คือสมาธิชั่วขณะ จิตตั้งมั่นสั้นๆขณะหนึ่ง แล้วไหลออก ใช้ได้ดีในการระงับอารมณ์ชั่วคราว เริ่มต้นให้ได้ขณิกะสมาธิก่อน เหมือนเริ่มจุดไฟให้ติดก่อนดับ ขั้นที่สอง อุปจารสมาธิ สมาธิใกล้ฌาน จิตสงบต่อเนื่องมากขึ้น ไม่ฟุ้งซ่าน มีสติรู้ชัด ลมหายใจเบา เมื่อจิตสงบแน่นอน แม้ไม่หลับตาก็ยังรู้สึกเย็นอยู่ในใจ ขั้นที่สาม อัปปนาสมาธิ ฌาน สมาธิแน่วแน่สมบูรณ์ เป็นจิตที่รวมแน่นเป็นหนึ่งเดียว เอกัคคตาจิต ไม่มีเสียง ไม่มีรูป ไม่มีความคิดปรุงแต่ง เหลือแต่รู้อันบริสุทธิ์ ฌานคือความสุขอันลึกของจิตที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ลำดับของฌานสี่ตามแนวทางของหลวงพ่อวิริยัง หนึ่ง ปฐมฌาน คือ มีวิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา จิตยังคิดนิดนิด แต่มีความสุขสงบมาก สอง ทุติยฌาน ไม่มีวิตก วิจาร เหลือแต่ปิติ สุข เอกัคคตา จิตนิ่งแน่นกว่าเดิม ลมหายใจละเอียดจนแทบหยุด สาม ตติยฌาน ละปิติ เหลือแต่สุขกับเอกัคคตา เป็นความสุขที่สงบเย็นไม่ตื่นเต้น สี่ จตุตถฌาน ละสุข ละทุกข์ เหลือแต่อุเบกขา เอกัคคตา จิตนิ่ง สงบ ว่าง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเลย เมื่อถึงจตุตถฌาน จิตจะนิ่งอย่างแท้จริง ไม่ต้องหนี ไม่ต้องดับ เพราะมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว ผลของสมาธิและฌาน หนึ่ง จิตมีกำลัง มีพลังจิตตานุภาพ ไม่อ่อนแอ สอง เกิดปัญญา เห็นตามจริง ไม่หลงในอารมณ์ สาม ใจเย็นสงบ ไม่หวั่นไหว สี่ เป็นพื้นฐานของวิมุตติ หลุดพ้น ฌานไม่ใช่ที่สุด แต่เป็นสะพานไปสู่วิมุตติ สมาธิและฌานคือทางสายกลางของจิต สรุปคำสอนของหลวงพ่อ คนที่ไม่มีสมาธิก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือ ลมพัดไปทางไหนก็ลอยไปทางนั้น แต่คนที่มีสมาธิและฌาน จิตจะตั้งมั่นเหมือนภูเขา ไม่หวั่นไหว ไม่ล่ม ไม่ตก เพราะใจรู้จักอยู่กับปัจจุบัน สรุปแนวทาง ขั้นตอน คือการฝึกสมาธิ ผลลัพธ์คือจิตรวมตั้งมั่น สมาธิมั่นคง ผลลัพธ์คือเข้าสู่ฌาน ฌานมั่นคง ผลลัพธ์คือเกิดปัญญาญาณ ปัญญาญาณ ผลลัพธ์คือนำไปสู่วิมุตติหลุดพ้น สมาธิคือการรวมพลังแห่งจิต ฌานคือความบริสุทธิ์แห่งจิต เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้ว ปัญญาย่อมเกิด และเมื่อปัญญาเกิด วิมุตติย่อมอยู่ไม่ไกล